พี่น้อง พระเอกเสียงอ่อน ท๊อปนรากร แห่งระเบียบวาทะศิลป์เข้าโรงพยาบาลเจ็บท้อง พะนะว่าจากการเปิดเผยของท๊อปนรากรแฟนเพจ พี่น้อง นอนอยู่โรงพยาบาลในจังหวัดอุบลราชธานีพุ้น สายน้ำเกลือมายุ่มมายาอยู่ โอ้ย ตะลิโตนชาติให้คำแพงอีพ่อ แล้วก็มีคลิปอยู่ไปเนาะ ว่าสิได้อุลตราซาวด์ สิได้ส่องกล้อง คุณหมอสิอุลตราซาวด์ให้ สิส่องกล้องให้ พะนะว่า อุลตราซาวด์นี่ก็บ่เจ็บปานใด แต่ส่องกล้องนี่ โอ้ย เจ็บเด้ อีพ่อข้อยเอ้ย โอ้ย ให้ส่วงให้เซาซะเด้อ คำแพงอีพ่อก้อนแก้วแก้วหมูตันพันหมูดอน เจ็บหนักกะให้ทุเลา เจ็บเบากะให้หายให้ส่วงซะเด้อ พระเอกนิสัยดี รูปหล่อเสียงดี นิสัยดี ท๊อปนรากร แห่งระเบียบวาทะศิลป์ สาธุ ให้ส่วงให้เซา คุณพระพุทธให้มาบังหลัง คุณธรรมังให้มาบังหน้า สังโฆเจ้ากั้งกระหม่อมแน่เด้อ อีพ่อเอ๋ย เทพบุตรชั้นห้า เทวดาชั้นสี่ แม่ธรณีเบื้องใต้จงให้ลิงแง่ง มเหสักรักบ้าน ภูมิสถานเจ้าที่เจ้าถิ่นผู้อยู่นั่นเจ้าฐานผู้อยู่นี่ ให้มาซี้ลิงดูแน่ถอน อีพ่อข้อยเอ๋ย ให้ส่วงให้เซาซะเด้อ ท๊อปนรากร พี่น้องเอ๋ย ช่วงนี้ล่ะมีแต่แนวบ่ดีเนาะ หว่างกลางเดือนนั้นกัน รถลาวถืกชนจอดอยู่ ก็มีคนมาชน ได้ซ่อมได้เสียหาย ไคแน่แต่มีประกันชั้นหนึ่ง ผู้มาชนก็ โอ้ย จะแม่นเว้าบ่เข้าหูให้ ผู้มาตำก็ได้ แล้วถ่ายคลิปออกมาให้เบิ่งน่ะพี่น้องเอ๋ย บัดนี้ก็มาป่วยเข้าโรงพยาบาลอีก บัดนี้เนี่ย โอ้ย น้องเหย สมาพ้อแต่แนวบ่ดีบ่ดี ถ้าเดี๋ยวพ่อใหญ่อึ่งสิปัดให้ปัดแนวบ่ดีออกจากพระเอกท๊อปนรากรก่อน บัดนี้เนี่ย สาธุ เคราะห์ล้มแต่ปีกาย เคราะห์ตายแต่ปีก่อน เคราะห์ล้มซ้ำโตควาย เคราะห์ตายซ้ำโตช้าง ให้ไกลข้างห่างคิง ปัดไปแล้วเด้อ เคราะห์เจ็บแข้งเบี่ยงซ้าย ย้ายมาใส่ทางขวา เคราะห์เจ็บทางหลัง เจ็บทางหน้า เจ็บทางแขนทางขา เก้ากะงอน ปัดไปแล้วเด้อ เคราะห์ผมเปียลงเป็นหญ้า เคราะห์เสียเคราะห์ผาเปียลงเป็นดิน ปัดไปแล้วเด้อ โตมันฝังในงูคอ โตมันงอในหูลิ้น โตลอยกินวัดสิ้นตอน ปัดไปแล้วเด้อ โตมันจกกินตับ โตมันจับกินปอด โตกอดกินบีมาม ปัดไปแล้วเด้อ แนวบ่ดีบ่ดีให้หนีไกลข้างว่าห่างคิง ให้เจ้าไปคล้องกินอยู่หญ้า ไปคล้องท่าดอกอยู่ดิน ไปส่งเจ้าฮอดป่าไม้เลียง ข้อยสิไปส่งเจ้าฮอดเมียงไม้อ่อน แนวบ่ดีบ่ดีให้ไกลข้างดอกห่างคิง ปัดไปซะบัดนี้ แนวบ่ดีบ่ดีให้ปัดไกลข้างห่างคิง ให้พ้อแต่แนวดีๆ ซะเด้อ โอ้ย จักเป็นอีหยังบุ สามมื้อดีสี่มื้อไข้ ห่มผ้าว่ากระเทิน ให้ส่วงให้เซาซะเด้อ คำแพงอีพ่อ แนวบ่จบพอสิสี แนวบ่ดีพอสิล้าง ให้ขาวงามเกลี้ยง เอาหอยอย่างหยดย้อยน้ำก้นอย่าได้มี นับแต่นี้ไปแลกแหกแต่นี้ไปหน้า ให้หอมเนียมทุกบาทก้ม ให้หอมอมทุกบาทเงย ให้เจ้าแจ้งปานดาว ให้เจ้าขาวปานฝ้าย ความเจ็บอย่าสู่ได้ ความไข้อย่าสู่มีเด้อบัดนี้เด้อ ให้เจ้าแข็งปานฟ้า ให้เจ้ากล้าปานตะวัน ถืกแดดกะอย่าไหม้ เป็นไข้กะอย่าหมอง สุดปลายโพนให้เจ้าพ้นมาใหม่ สุดปลายไม้ให้เจ้าแตกยอดมา ไปกะอย่าคา มากะอย่าข้อง อย่าได้หม่นคือตอง อย่าได้หมองคือเถ้า อย่าได้เก่าเสียสี ให้วรรณังดีสีใสส่อง พละกำลังป้อง ภัยต้องอย่าได้มี สุขะสุขีล้น เกินคนทั้งหมู่ พละกำลังล้นดังพญาสารช้างกะบ่ปาน จงอุดมไปด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ คืออายุ วรรณะ สุขะ พลัง ด้วยข้าเทอญ ให้ส่วงให้เซาสะเด้อ คำแพงอีพ่อ ท๊อปนรากร พระเอกเสียงอ้อน ท๊อปธนากร แห่งระเบียบวาทะศิลป์ ผู้ข้าเสียงอึ่งคนเก่ารายงาน สวัสดีครับ สวัสดีครับ